อุปกรณ์เก็บและเตรียมตัวอย่างชีวภาพในอุณหภูมิต่ำสำหรับไมโครทิวป์ 54 ช่อง อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยกล่องพลาสติกใสนะคะ จะมีหูหิ้วนะคะ พร้อมกับฝาปิด นะคะ เพจสำหรับใส่ลงไปในกล่องนะคะ เพจอันนี้จะมีลักษณะเป็นช่องๆให้น้ำแข็งที่เราใส่ลงไปในนี้นะคะ ไหลลงมาเก็บใน กล่องระดับของส่วนที่ 1 กับส่วนที่2เนี่ยจะห่างกันประมาณ 10 เซนนะคะ เพจระดับที่2เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าแกนเสาตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับจับยึดตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่ลงไปในกล่องนี้ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงในช่องนี้นะคะ น้ำแข็งที่เราใส่เนี่ยก็ประมาณ 1.4 กิโลกรัมนะคะ เป็นน้ำแข็งที่ต้องเป็นค่อนข้างละเอียดหน่อยนึงนะคะ จากนั้นเราก็จึงเอาอะคริลิกอันเนี้ย นะคะกดทับลงไปนะคะ แล้วทุกช่องเนี่ยจะถูกปิดด้วยไมโครทิวป์ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เป็นระบบปิด จากการเปรียบเทียบนะคะผลการทดลองระหว่าง rack แบบเดิมนะคะกับ rack ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย ก็พบว่า rack แบบเดิมเนี่ย เวลาเราออกมาใหม่ๆเนี่ย ที่ 1 นาทีแรกเนี่ยจะติดลบ 1.17 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งกว่าจะใช้งานได้เนี่ยเราต้องรอถึง 25 นาทีถึงจะได้ 4 องศานะคะ หลังจากนั้น ถ้าเกิน 45 นาทีไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิก็จะเพิ่มถึง 4.8 องศาเซลเซียสนะคะ ในขณะที่ rack ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย แค่ 5 นาทีแรกนะคะ ก็จะได้อุณหภูมิ 2.5 องศาเซลเซียส แล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึง 90 นาที อุณหภูมิก็ยังคงที่ที่ 3 องศา โดยเฉลี่ย rack ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยจะให้อุณหภูมิประมาณ 2.49 บวกลบ 0.08 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับ การที่นักวิจัยจะยกและเคลื่อนย้ายไปใช้ตามคลินิกต่างๆนะคะ อันนี้เนื่องจากสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิ ต่ำได้เป็นอย่างดี ผลจากแบบประเมินเนี่ยเราก็พบว่าผู้มาใช้บริการเนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดงั้นก็ ขอจบการแนะนำ นวัตกรรมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ